ค่ะก็คือโอเนี่ยรู้จักกับพี่พลจริงๆเลยรู้จักจากการที่เพื่อนแนะนำมานะคะเพื่อนแนะนำมาว่าคนเนี้ยอยู่เป็นมืออาชีพเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพคือมีความเป็นมืออาชีพมากแล้วก็แต่โออะส่วนตัวไม่รู้จักก็เลยเข้าไปตามใน Facebook ก่อน หลังจากไปติดตามใน Facebook เสร็จก็ไปตามใน YouTube ซึ่งก็ไปดูพี่พลเนี่ยมีการให้ความรู้ตลอดใน YouTube ซึ่งไม่ได้ห่วงความรู้ เพียงแต่พออกเข้าไปไล่ๆดูอะมีความรู้สึกว่าเราอะด้วยความที่ไม่มีพื้นฐานเลย เรียบเรียงความรู้ของพี่พลไม่ได้ เพราะมันแยกเป็น EP EP ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนกับพี่พล แต่เดิมน่ะก่อนที่จะมาเจอพี่พลเนี่ยคือโอ๋อะเคยเทรดทอง ซึ่งเคยเหมือนศึกษาค่ะ ไปลงคลาสบ้างอะไรบ้าง ก็จะมีแค่แนวรับแนวต้านเนาะก็รอเด้งเส้นอย่างเดียว รู้แค่ว่าเออตลาดประมาณนี้นะ รอเด้งเส้นอ่ะเส้น บางทีก็ทะลุแนวรับแนวต้านก็โดนกินมาตลอดนะคะจนมาเจอแบบอ่ะมาศึกษาพี่พลปุ๊บอุ๊ยมันใช่อ่ะมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมีความรู้สึกแบบเออน่าเรียน ก็เลยตัดสินใจลงเรียนกับพี่พลทักไปหาพี่พลค่ะ เอาตรงๆเลย ได้แค่ดูยังไม่เคยเห็นหน้าเทรดไม่เคยแกะหน้าเทรดพี่พลด้วย แต่มีความรู้สึกว่ามันใช่ ก็เลยตัดสินใจในความที่จาก YouTube แล้วก็หน้า Facebook ว่ามันมีความเป็นมืออาชีพอ่ะมันบอกไม่ถูก แต่ตัดสินใจลงเรียนกับพี่ว่ามีความรู้สึกว่าพี่จะพาหนูรวยได้ ชอบที่พี่พลไม่กักความรู้นะคะ แล้วก็เวลาสอนเนี่ย มันจะมีแบบบาง EP อะค่ะ ที่มีแบบเหมือนคนโต้ตอบถามหรืออะไรจากลูกศิษย์เก่าๆของพี่พลนะคะ พี่พลก็จะสอนแล้วก็พูดตรงๆนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่ได้สอนเหมือนเขาจะกักกักอะแต่พี่พลไม่อะก็เลยทำให้มีความมั่นใจว่าอ่ะคนนี้เนี่ยแหละใช่ พี่พลเป็นคนที่พร้อมที่จะสอนด้วยอีกประเด็นหนึ่งจากความรู้สึกที่เราจากการดู EP อะสัมผัสจากที่พี่ดูแลลูกศิษย์มาค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะตัดสินใจไม่ผิดที่ลงเรียนกับพี่พลค่ะ ก่อนมาเรียนอย่างที่โอบอกโอเคยเทรดทองมาเนาะก็เขาก็จะสอนแค่เช้ามาตีเส้นแนวรับแนวต้าน <laughs> รอเด้งอย่างเดียว <laughs> ดังนั้นถามว่าความรู้อื่นไม่มีเลย รู้แต่ฉันรอเส้นรอเส้นแนวรับแนวต้าน แล้วฉันก็กดกดกด ไม่มีแม้กระทั่งความรู้ในการที่จะคำนวณหลอดลงเท่าไหร่ รู้แค่ว่าฉันมีตังค์แล้วฉันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ เทรดทองช่วงข่าว เพียงแต่มีความรู้สึกว่าโชคช่วย จากลองลงเล่นนะคะแค่100กว่าเหรียญ เลือกถูกทางเนาะพี่ overtrade ไป900กว่าเหรียญเป็นพันเหรียญ มีความรู้สึกมั่นใจมากเลยพอครั้งต่อไปอ่ะ ไปหมดเลยค่ะอีกวันหนึ่งพันกว่าเหรียญนี่คือหายหมดเลยค่ะพี่มันก็เลยมีความรู้สึกเอ้ยเรารู้ไม่จริง มันไม่ใช่มันต้องรู้มากกว่านี้ มันก็เลยมีความรู้สึกอยากหาอะไรที่มันใช่ ก็เลยจนมาเจอพี่อะค่ะ หลังจากที่โรงเรียนกับพี่พลนะคะ พี่พลเนี่ยสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตั้งแต่เวลาตลาดนะคะเรื่องแต่เทรนเรื่องตั้งแต่แบบหน้าเทรดเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คือพี่พลเนี่ยปูพื้นฐานจริงๆนะคะ ในการปูพื้นฐานของพี่พลเนี่ยค่ะก็คือพอเราเอามาเรียบเรียงตามที่พี่พลสอนปุ๊บอะจากที่เราไม่มีความรู้จากตลาดเลยด้านนี้ก็สะสมมาเรื่อยๆไม่รู้แม้กระทั่ง Trading View คืออะไร ก็มาเปิดสมัครมาเปิดเรียนเพราะต้องทำการบ้านส่งก็เลยค่อยๆค่อยๆเรียนมาเริ่มเข้าใจหน้าเทรดมากขึ้นเริ่มเข้าใจจังหวะการเข้า ที่ใช่มากขึ้นนะคะ เริ่มแรกเลยตอนทำการบ้านเนี่ย คือ win rate ไม่ค่อยดีหรอก40-50อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืองูปลาปลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งฝึกการบ้านมาเรื่อยๆถามว่าโอเคไหมโอเคขึ้นเพราะมันก็คือ80 up 90ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นพี่พลก็จะสอนตอนตรวจการบ้านว่าแบบ อันเนี้ยมันไม่ควรเข้านะอันเนี้ยอาจที่ใช่ต้องรู้จักรอนะ ส่วน mindset เนี่ยก็คือความรู้สึกของโอด้วยความที่เคยเทรดทองแล้วเสีย เติมเท่าไหร่ก็หมด ใจมันก็นิ่งขึ้นแล้วว่ามีความรู้สึกฉันพร้อมจะเสียตังค์มาแล้ว คิดว่าจะเข้าตลาดเนี่ยคือไหนๆฉันก็เสียคืออีพันเหรียญที่เติมเนี่ยไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าเหมือน ยิ่งกว่าซื้อหวยอะพี่แค่มันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อ ตอนนั้นโอคิดก็คือในเมื่อโอพร้อมเสียแล้วอะ ทำไมเราจะมาเสียให้กับความรู้ไม่ได้ที่มันถูกกับคนที่มันใช่กับเทรดเดอร์ที่มันเป็นมืออาชีพทำไมเราต้องมานั่งเสียเวลา เสียเวลาไม่พอเสียตังค์ไม่พอทำไมเราไม่เพิ่ม ในเริ่มต้นต้องจากที่มันใช่ไปเลยจากที่ถูกจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไม่ต้องมาเสียตังค์เพราะโอบมองว่า มั่นใจว่าพี่พลจะพาไปรวยได้ค่ะ ก็เลยลงเรียนกับพี่ เรียนกับพี่พลเนี่ยประเด็นแรกเลยคือความขยัน นะคะต้องมีความขยันมากๆเพราะคนสอนก็พร้อมมาก คนสอนไม่ท้อคนเรียนก็ท้อไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่พลเนี่ยจะตรวจการบ้านมีการ โอ้ ยังไม่ส่งการบ้านเลยนะซึ่งโอมองว่าคนที่โอเคยลงเรียนมาค่ะไม่เคยทวงการบ้านคุณไม่ส่งก็คือไม่ส่งแม้กระทั่งเวลาเฉลยการบ้านก็ไม่ได้มานั่งอธิบาย ว่าเฮ้ย เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้คือไม่เคยเจอมาเจอกับพี่พลเนี่ยค่ะเหมือนเราได้เรียนกับคุณครูจริงๆได้แบบอ้าว นักเรียนอันนี้มันไม่ถูกนะ ก็จะสอนว่าอ่ะอันเนี้ย ถ้าเกิดรอสักหน่อยนะมันจะเข้าถูกจังหวะ แล้วก็คือการ coaching ของพี่พลอ่ะให้ความ เขาเรียกอะไรอ่ะให้พี่พลให้ความสำคัญกับลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะว่า ทำการบ้านนะอันเนี้ยต้องรอนะอันเนี้ยไม่ใช่นะอันนี้มีความเสี่ยงนะอันเนี้ยถ้าเข้าไปรู้ตัวไหม ว่าคุณเสี่ยงอยู่ ถ้ารู้ตัวและถ้าเสียขึ้นมาคุณโอเคใช่ไหมคือพี่พลไม่ได้ให้แค่ความรู้อะค่ะแต่พี่พลอะสอนในเรื่องของการบริหารพอร์ตด้วย สอนในเรื่องของ การหาตังค์ที่มันใช่ สอนจับปลากินเอง แต่ไม่ได้สอนแค่ให้แหแล้วไปหว่านเอาเองแต่พี่พลน่ะสอนให้จับและ ทำให้เป็นอาหารได้ ค่ะตรงนี้คือโอเคสำหรับการเรียนของพี่พลมากๆเพราะ พี่พลจะไล่ตรวจแม้กระทั่งลูกศิษย์แคปหน้าเทรดไม่ครบพี่พลก็ยังอ่านกราฟออกก็จะแนะนำลูกศิษย์ด้วยความที่เป็นมืออาชีพอ่ะก็จะมองออกหมดอะไรเงี้ยว่าอ่ะอันนี้นะอันนี้แคปมาไม่หมดใช่ไหม ไปแคปมาให้หมดนะมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือด้วยความพี่พลอยู่ในตลาดมา20 ปีหรืออาจจะมากกว่านี้ก็เลยค่อนข้างที่จะ เข้าใจกราฟหมดก็เลยเข้าใจลูกศิษย์ได้หมดว่า ลูกศิษย์กำลังจะสื่ออะไรอันนี้มันเป็นความรู้สึกของโอเองว่าแบบ โอเคคนคนนี้รู้จริง ค่ะก็เลยเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าอ่ะไม่เสียใจดีใจมากที่ได้เจอพี่พลค่ะ ก่อนหน้ามาเจอพี่พลปัญหาคือความไม่รู้ค่ะ ความที่คิดว่าตัวเองรู้ แต่เอาจริงๆแล้วไม่รู้เลย รู้แต่ว่า ต้องเติมพอร์ต แล้วมันก็ไปกับตลาด คือถ้าเราไม่รู้ก็ยังมีความเสี่ยง ไม่รู้หรือรู้ก็ยังมีความเสี่ยงแต่ที่หนักกว่า รู้หรือไม่รู้คือคิดว่าตัวเองรู้ พอคิดว่าตัวเองรู้ ก็เลยเสี่ยงมากกว่าเดิมค่ะคราวนี้พอ ก็เลยมาคิดทบทวนว่าไหนๆก็ ทำไมเราเรียนในสิ่งที่ถูกไปเลยดีกว่าในเมื่อ ที่ผ่านมาก็จ่ายไปเยอะแล้ว ไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วจ่ายกับพี่พลเนี่ยมันน่าจะเห็นอะไรที่หรือผลตอบรับกลับมา มันน่าจะดีขึ้นอย่างน้อยอ่ะอกก็ได้ความรู้จากพี่ ซึ่งความรู้ตรงเนี้ย มันหากินได้ระยะยาว ค่ะ ก็คือพี่พลเนี่ยจะมีการให้วิดีโอไปเรียนก่อน ซึ่งวิดีโอของพี่พลเนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมความรู้ที่พี่พลมี ทั้งหมด ซึ่งความรู้ที่พี่พลได้เนี่ยก็เป็นความรู้ที่พี่พลก็ลงทุนมา แล้วมาเรียบเรียงผ่านกระบวนการเรียบเรียงกลั่นกรองว่าอันเนี้ยเป็นแบบไหน ซึ่งเหมือนพี่พลอ่านหนังสือให้แล้ว แล้วมาสรุปให้ เป็น short note ที่ทำให้เข้าใจง่าย แล้วเราเพียงแค่มาแกะโน้ตของพี่พลเรียน แล้วก็ปฏิบัติทำในสิ่งที่พี่พลบอกให้ทำ ทำการบ้านเนี่ยก็คือ วัตถุประสงค์ในการทำการบ้านคือหนึ่งพี่พลอยากให้รู้จริตตัวเอง ตัวเองว่าชอบเทรดแบบไหน เทรดเป็นค่าคู่เงินเป็นคู่เงินแบบไหน สไตล์การเทรดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน พอพี่พลให้เทรดทำการบ้านในแต่ละคู่เงินเนี่ย อย่างน้อยอ่ะนักเรียนก็จะรู้ตัวเองแล้วว่า อันเนี้ยคือใช่ อันเนี้ยไม่ใช่ ชอบแบบนี้นะ ไม่ชอบแบบนี้นะ ดังนั้นพอเราเทรดไปปุ๊บพี่พลตรวจการบ้าน เราก็จะเข้าใจเอง พี่พลไม่ได้บังคับ ในการที่เราจะเลือกสินค้าประเภทไหนมาเทรด แต่พี่พลอ่ะใช้วิธีว่าอ่ะคุณต้องเทรดมานี่นี่นี่นะ เพื่อหาจริตให้ตัวเอง พอเราได้สินค้ามาปุ๊บ ก็มาดูนิสัยของสินค้านั้นๆ ว่าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบไหน ในเมื่อคุณรู้พฤติกรรมของเขาผ่านการทำการบ้านและการเฉลยการบ้าน พี่พลก็จะสอนว่าสินค้าชนิดนี้นะ ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในสินค้านั้นๆมากขึ้น แล้วก็จะเข้าใจว่าเราชอบเทรดแบบไหน ค่ะ ความรู้ที่พี่พลให้อ่ะคือมันเต็มร้อยอยู่แล้ว เพียงแต่คนเรียนนะคะ สามารถดึงไปใช้ได้ขนาดไหน เพราะว่าความรู้ที่พี่พลให้อ่ะยอมรับเลยว่าครอบคลุมหมด แต่เราเนี่ยประเด็นแรกก็คือเราเข้าใจ แล้วก็จดจำ pattern หน้าเทรดลักษณะของสินค้านั้นๆได้หรือเปล่า ซึ่งตัวโอเองเนี่ยค่ะขนาดดูวิดีโอมา2รอบก็ยังมีความรู้สึกว่าเราจำได้ไม่หมด ก็จะต้องกลับไปดู บางทีติดเรื่องนี้โอก็จะดูเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไป แล้วก็ที่เหลือมันอยู่ที่ตัว ลูกศิษย์เอง ในการที่จะขยัน backtest ขนาดไหนในการที่จะทำเพื่อให้เข้าใจว่าสินค้าที่เราเทรดเนี่ย มีพฤติกรรมแบบไหน ภาพมันจะเป็นภาพจำจากการทำการบ้านมาว่านิสัยเขาเป็นแบบนี้นะเขาจะต้อง ย่อก่อนไหมเขาจะขึ้นเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพี่การบ้านพี่พลเนี่ยต้องการให้เรามีภาพจำของกราฟหรือสินค้านั้นๆว่ามียังไงค่ะเพื่อลดความเสี่ยงในการเทรด จะได้เข้าได้อย่างมั่นใจพอเราเข้าได้ปุ๊บเราไม่เสียปุ๊บเนี่ยความมั่นใจหรือความสนุกในการเทรดเนี่ยมันก็จะมีกำลังใจ ในการเทรดไปเรื่อยๆถามว่าความรู้พี่พลเนี่ย เป็นความรู้ที่ยั่งยืนไหมสร้างรายได้ที่ได้นะคะแล้วก็ได้มากด้วยเพียงแต่ว่าที่เหลือ แข่งกับความขยันความโลภในตัว ความเวลาที่คุณเสียเนี่ยคุณรู้จัก พอไหม หรือคุณเข้าไปเนี่ย1 ต่อ 1แล้วคุณอยากได้ถึงสอง อะค่ะอยากได้กำไรถึงสองเท่าในขณะที่จำนวนเงิน ไม่ได้เยอะมากหรือเยอะมากมันแข่งกับตัวเองมากกว่า แต่ในความรู้เนี่ยคือที่พี่พลให้อ่ะคือมันเป็นพื้นฐานที่สามารถเอาไปใช้ได้จริง ที่เหลือคือตัวเองล้วนๆเลยค่ะ สำหรับโอจากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะพี่พล คือโอมองว่าวิดีโออะได้ในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่อยากได้มากกว่าวิดีโอก็คือ การที่เรารู้ว่าไอ้จุดที่เราเข้าเนี่ยมันถูกไหมเพราะอย่างที่โอบอกว่าโอเนี่ยไม่มีความรู้แม้กระทั่ง เข้ารู้จักคำว่า Trading View คืออะไร โอก็ต้องมานั่งศึกษา มานั่งไปสมัครเนาะแล้วก็คือถ้าคนที่พออยู่ในตลาด มาสักระยะหนึ่งเนี่ยมาเรียนแค่วิดีโอพี่พลอ่ะโอมองว่าเขาไปต่อได้เร็วนะคะแต่ว่าสำหรับมือใหม่อย่างโอเลยเนี่ย แบบใหม่แบบใหม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังต้องการที่คนที่พาเทรด หรือว่าคนที่สามารถช่วยโอบอกโอได้ว่าอ่ะโอต้องรอนะตรงเนี้ยมันราคามันลอยไปแล้วอันเนี้ยต้องรู้จักรอนะบางทีอ่ะพอเปิดหน้ากราฟมาค่ะวิ มันได้มันกำลังขึ้นแต่ถามว่าในความที่ได้ของมันอ่ะมันเป็นราคาที่ลอยแล้วแทนที่เราจะได้มากกว่านี้มันก็กำไรก็เหลือน้อยลงความเสี่ยงก็มีมากขึ้น มันก็ยังไม่จุดที่สวยสักทีเดียวนะคะ แต่ถ้าถามว่าเฉพาะวิดีโอถ้าคนมีพื้นอ่ะมันไปต่อได้แต่ถ้าเกิดคนไม่มีพื้นอย่างโอเนี่ย อยากจะได้คนที่เหมือนพานำหน่อยหรือคอยช่วยแนะหน่อยค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าในกลุ่มไลน์รุ่นโอที่เรียนกันน่ะก็จะมีหัวหน้าห้อง อันเนี้ยค่ะเขาก็จะพาเทรดแคปภาพมาให้ดูช่วยกันอธิบายคือความน่ารักในการในลูกศิษย์ของพี่พลเนี่ยคือทุกคนน่ะช่วยกัน ช่วยกันสอนช่วยกันแนะว่าเออมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็เลยมีความสนุกในการเรียนมันไม่ได้มีความรู้สึกว่า ต้องมางมอยู่คนเดียว เขาก็จะเหมือนน้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เขามีความรู้ความสามารถเขาก็จะแบบเอ้ยต้องอย่างนี้สิก็จะพากันแนะนำกันไปมันก็เหมือนอ่ะลากลากกันไปช่วยกันสอนมันมีความสนุกตรงนี้ค่ะพี่ผล บรรยากาศในชั้นเรียนนะคะ ตอนวันแรกอะที่จะได้เรียน ออนไลน์กับพี่พลได้เจอพี่พลเป็นๆแล้วมีความยังรู้สึกเฉยๆแต่พอพี่พลตรวจการบ้านเพื่อน ในใจเริ่มแบบ ชิบหายแล้ว เริ่มแบบเอาแล้วกูต้องโดนไม้เรียวแน่เลยต้องโดนดุคือด้วยความที่เรายังไม่เข้าใจเนาะคำว่าอ่ะ เอ๊ะมันก็ pull back อยู่นะ ทำไมแบบ เพียงแต่ว่าราคามันลอยอะไรอย่างเงี้ยพี่พลก็จะบอกไม่ได้นะไม้เรียวมาแล้วอัน แต่ในความดุของพี่พลอ่ะมันเป็นความดุที่แบบอยากให้ลูกศิษย์ได้ดี แบบว่าเออ ให้จำนะว่าอีแบบเนี้ยมันไม่ใช่ดังนั้นอย่าไปเทรด แรกๆอ่ะก็มีความรู้สึกเก่งๆเนาะเวลาเหมือนคุณครูจับผิดลูกศิษย์อะค่ะเวลาพี่พลพูดมานิด นิดเดียวแค่นั้นแหละเรามีความรู้สึกฉันต้องรีบพูดรีบอธิบายมันเหมือนพอผ่านไปสัก3-4 ครั้งอะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราแก้ตัวมากกว่าเพราะจริงๆพี่พลรู้คำตอบหมดทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่าเราอะจะแก้ตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ แล้วพี่พลก็จะแบบไม่ได้นะต้องอย่างนี้นะ เข้าใจไหมร้อนนะไม่งั้นจะมีไม้เรียวนะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยตอนเทรดเนี่ยค่ะอย่างที่พี่พลบอกว่าให้ใส่มาด้วยว่ารักไก่รักไก่แต่จริงๆอ่ะเราก็คิดว่าเออเราก็ใส่ไปแล้วอ่ะทำไมพี่พลยังดุในเมื่อเราก็รู้แหละว่ามันเสี่ยงอ่ะแต่เราก็อยากจะเทรดอะไรอย่างเงี้ยก็มันได้อ่ะมันก็ยังถึง TP แต่พอแบบผ่านผ่านไปอ๋อ มันไม่ใช่ว่ามันจะถึง TP ทุกครั้งมันมีความเสี่ยงพี่พลยังเห็นเรามือใหม่ ไม่อยากให้ติดนิสัยแบบนี้อยากให้แบบเป็นอะไรที่มันรอแล้วชัวร์จริงๆก็เลยเริ่มเข้าใจพี่พลแล้วก็เลยแบบเริ่มไม่เก่งอะแต่มีความรู้สึกว่าขำขำเวลาพี่พลบอกว่าเดี๋ยวจะโดนไม้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความสนุกในการเรียนมากกว่ามันไม่ได้ซีเรียสหรือเครียดขนาดนั้นแล้วพอกลับไปมองตัวเองตอนแบบเข้าเรียนครั้งแรกๆอะค่ะก็รู้สึกขำตัวเองแต่ถามว่าตื่นมาแต่เช้าเนี่ย ก็เข้าใจเวลาของพี่เนาะกับเวลาที่เมืองไทย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเวลาเพราะมีความรู้สึกว่าอยากเรียน พอมันมีความรู้สึกว่าอยากเรียนเนี่ยคืออะไรก็ยอมอะไรก็ได้ขอให้ได้เรียนถามว่าง่วงไหมง่วงพี่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่พอถึงเวลา ก็ ตื่นก่อนตื่นก่อนนาฬิกาปลุก เพราะมันมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกทุกครั้งตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก็ตื่นก่อนประมาณ1 ชั่วโมงทุกครั้ง ค่ะเพียงแต่แบบตื่นมาก็อาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงมึนๆหน่อยแต่ก็เรียนสนุกค่ะพี่ ไม่ใช่แค่คำไม่ใช่แค่คำคมนะคะอันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าตอนเรียนตอนตรวจการบ้านพี่พลจะเน้นเรื่องนี้ ว่าคุณต้องวาง stop แบบไหน เข้าคมต้องเข้าจังหวะไหน นะคะแล้วก็คือที่น้องๆในคลาสเรียนทั้งหมดเลยเนี่ย เวลาที่มันใช่จริงๆอ่ะทุกคนจะเข้าเหมือนกันหมด จะดูออกเลยว่าเป็นลูกศิษย์พี่พล เพราะพี่พลจะเน้นย้ำในสามสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่คำโปรโมทค่ะแต่มันคือเรื่องจริงค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางดีขึ้นค่ะจากหน้าเทรดมั่วๆนะคะก็จะรู้แล้วว่าตัวเองต้องเข้าจังหวะไหน แล้วจังหวะไหนที่มันสามารถ จะทำ TP ได้จริง แล้วจังหวะไหนที่มันจะทำให้ stop loss เราสั้น ในขณะที่เราจะเก็บได้ง่ายขึ้น ความเสี่ยงน้อยมากค่ะ พี่พล เป็นเหมือน เป็นได้ทุกๆสถานะตั้งแต่เป็นครูนะคะเป็นพี่นะคะเป็นเพื่อน นะคะคือพี่พลเนี่ยเวลามีติดปัญหาในการเรียนการสอนเวลาโอทักไปไปถามพี่พลก็พร้อมที่จะสอนโดยที่ มีจิตวิญญาณของความเป็นครูจริงๆถามว่าคำว่าจิตวิญญาณความเป็นครูในที่นี้คือการพร้อมสอนเช่นเราติดปัญหาเรื่องเดิม เรื่องเดิมเราไม่เข้าใจในเรื่องเดิมสมมติถามพี่พลซ้ำ หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งพี่พลก็จะอธิบายให้เราเข้าใจว่าอ่ะมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่เข้าใจลองกลับไปดูวิดีโอซิ EP นี้ EP นี้ EP นี้ถ้าติดอีกก็กลับมาถามพี่อันนี้คือจิตวิญญาณของความเป็นครู เพราะอย่างบางคนเนี่ยเขาจะไม่สอนซ้ำ เวลาเราถามไปปุ๊บเนี่ยก็เคยสอนแล้วไปศึกษาสิ ไปดูสิแต่อย่างพี่พลไม่ใช่ พี่พลก็จะสอน เพราะพี่พลน่ะเข้าใจลูกศิษย์ว่า สมอง เราไม่เท่ากัน ดังนั้นบางคนอาจจะช้านิดนึงบางคนอาจจะไปได้เร็ว อันเนี้ยพี่ ในความเป็นพี่พลนะคะพี่พลเข้าใจลูกศิษย์ ก็จะพยายามสอนตรงนี้ให้กับลูกศิษย์ที่อาจจะช้านิดนึง ค่ะ อยากจะบอกคนที่คิดจะเรียนกับพี่พลนะคะเข้าคอร์สเรียนกับพี่พล สำหรับคนที่เข้าคอร์สมาแล้ว ยินดีด้วยนะคะที่เจอคนที่ใช่ จริงๆนะคะมีความเป็นมืออาชีพสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครเรียนหรือยังไม่ได้เข้าคอร์สเรียนกับพี่พล ลองดูค่ะ จะบอกว่า จะพูดมาเลยหลังจากเรียนจบว่าเราไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่เจอพี่พลให้เร็วกว่านี้ แล้วเวลาที่เคยเสียไป จะไม่เสียเวลาอีกค่ะ เพราะพี่พลเนี่ยจะพาเราไปรวยค่ะ นอกจากพาเราไปรวยแล้วนะคะ มันจะมีทั้ง เราจะได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งพี่ คือมันจะไม่ใช่แค่การเรียนอย่างเดียว เราสามารถปรึกษาในการลงทุน เพราะพี่พลจะสอนหมดเลยว่าคุณถ้าเกิดคุณจะเทรดพอร์ตตัวเองเนี่ย คุณจะต้องเทรดยังไง ลงทุนยังไง บริหารพอร์ตยังไง แต่ถ้าเกิดคุณจะไปสอบพอร์ตนะคะ คุณจะต้องทำยังไง มีการวางแผนเทรดยังไง ต้องซ้อมมือกันแบบไหน backtest ยังไง อันนี้ค่ะ พี่พลจะสอนหมดนะคะ ดังนั้นคนที่ยังไม่ได้ลงคอร์สเรียนนะคะ โอ้อยากจะบอกว่าลงเถอะค่ะ เงินที่คุณจ่ายกับสิ่งที่คุณจะได้ เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ ดีไม่ดี คุณจะได้รับเงินค่าคอร์สเรียนได้เร็วขึ้นค่ะ และอาจจะได้กำไรมากด้วยค่ะ ฝากไปถึงคนที่เคยไปเสียความรู้สึกเนาะไปดูหรือว่าไปเห็น อย่าไปคือคนก๊อปมันก็คือคนก๊อปอะค่ะ มันก็ไม่ใช่ของจริง มันก็ไม่ใช่ของแท้ นะคะ ในเมื่อเราได้มารู้จักพี่พลแล้ว เรารู้แล้วว่าพี่พลเป็นมืออาชีพ เรารู้ว่าพี่พลเป็นของแท้ ในเมื่อโอกาสมาแล้วอะ ทำไมเราไม่ลงเรียนนะคะ ถ้าอย่างน้อยคือมันก็คือความรู้ที่ไม่มีใครมาแย่งเราได้ มันติดตัวเราตลอด แค่ว่าเราจะเอาไปใช้ตอนไหน คุณพร้อมตอนไหน เหมือนคุณมีอาวุธอะค่ะ แต่ว่ามีดคุณไม่คมอะ แต่พี่พลอะสอนให้คุณอะถือแบบ อาวุธที่มันคมแล้วมันสามารถเอาไป หาเลี้ยงชีพได้ เอาไป คือทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยอะค่ะ ของแท้มาแล้ว ถือการที่คุณมาเจอเพจพี่พล อย่างหนึ่งก็คือบุญวาสนาด้วยนะคะ เพราะอย่างโอเนี่ยไม่เคยรู้จักพี่พลเลย เพื่อนแค่ส่งลิงก์มาให้ดู โอยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่ บางอย่างเนี่ย มันก็ต้องมีบุญวาสนาต่อกันด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ไขว่คว้าตรงเนี้ย คุณก็เหมือนปล่อยของดีๆออกจากมือไปอะค่ะ ในเมื่อมีบุญมาแล้ว ก็ส่งผลช่วยกันต่อไปนะคะ ในการที่คุณจะได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณตามหาอยู่ค่ะ ค่ะจะฝากถึงรุ่นน้องที่ยังไม่ดูวิดีโอพี่พลเนาะ คือการดูวิดีโอของพี่พลน่ะ คุณอาจจะเคยมีความรู้มา หรือไม่เคยมีความรู้มา แต่อย่างน้อยอะถ้าคุณได้ดู คุณก็จะเพิ่มความรู้ และไอ้ความรู้ที่คุณคิดว่าคุณแน่ คุณเจ๋งอะ คุณเข้าใจอะ มันเข้าใจจริงๆหรอ แล้วพอคุณไปทำ backtest หรือทำการบ้านอ่ะคุณก็จะเข้าใจแล้วแหละว่า ไอ้ที่รู้ว่ารู้จริงไม่จริง นะคะ ดูไว้เถอะค่ะโอ้เนี่ยไม่มีเวลาจริงๆไม่ว่าจะกินข้าวไม่ว่าจะพาลูกไปเรียนพิเศษ อยู่กับพี่พลเนี่ยค่ะคือแทบจะแบบยกเว้นเวลานอนกับอาบน้ำ นอกนั้นคือถ้ามีเวลาก็คือฟังพี่พลตลอด เพราะโอมองว่าโออยากรู้ โออยากเก่งโออยากเป็น โออยากรวย โอก็ต้องดูตลอดเหมือนกัน จะบอกมันไม่มีอะไรเสียหายในการที่เสียตังค์แล้วอะเราเสียตังค์แล้วอะทำไมเราไม่ทำให้มันดีอะ ทำให้มันแบบรู้จริงๆเอาชนะกับมันได้จริงๆให้คุ้มกับเงินที่เราเสียค่ะ ฝากบอกน้องๆด้วยนะคะ ถ้า backtest แล้วส่งการบ้านแล้วแล้วคุณบอกว่าคุณรู้จริงอ่ะ คุณจะเจอของจริงกว่าค่ะว่าคุณหลอกอาจารย์ไม่ได้นะคะ